ส่วนเรื่องนี้เป็นข้อมูลดีๆค่ะ จากกองทุนหมู่บ้านตอนลดค่าใช้จ่ายด้วยไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
จากหลากหลายปัญหาที่เกิดขึ้นกับโลกของเรา ทั้งสภาพเศรษฐกิจ ภาวะสังคม ภาวะสงคราม ทำให้ต้นทุนของปัจจัยพื้นฐานอย่างวัตถุดิบในการผลิตกระแสไฟฟ้า มีต้นทุนที่สูงขึ้นตามมา จึงเป็นผลสืบเนื่องให้ค่าไฟฟ้ามีราคาสูงขึ้น เพื่อลดค่าพลังงานไฟฟ้าที่สูงขึ้นทุกวัน โครงการพัฒนาเมืองที่ค้างอยู่ สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ จึงได้เข้าสนับสนุนหน่วยงาน ด้วยเทคโนโลยีระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่หน่วยงาน และยังเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้มาใช้บริการอีกด้วย
เทคโนโลยีระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบผสมผสาน หรือเราเรียกกันอีกอย่างว่า Solar Hybrid ทีนี้ไอ้ตัว Solar Hybrid เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เราจะมีการเก็บแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ประเภทลิเธียม การใช้งานเนี่ยสามารถไปใช้ลดค่าไฟในหน่วยงานได้
ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา หนึ่ง จังหวัดนครปฐม คือหนึ่งหน่วยงานที่ประสบภาวะค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือนที่สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยการที่เป็นสถานศึกษาสำหรับเด็กพิเศษ ทำให้มีการใช้ปริมาณไฟฟ้ามากกว่าที่อื่นๆ
ปัญหาหลักๆเลยก็คือปัญหาเรื่องค่าไฟครับ หรือที่ส่วนราชการเรียกกันว่าค่าสาธารณูปโภคนะครับ ตรงนี้ครับคือค่าไฟเนี่ยเอ่อเป็นตอนนี้ค่าไฟเราก้าวกระโดด หมายถึงว่าจากที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยมีการปรับปรับหน่วยไฟฟ้าขึ้นมา ก็ทำให้ศูนย์ของเราอะครับ ค่าไฟ มีการปรับเพิ่มขึ้น ตรงนี้ครับก็ทำให้ ค่าไฟที่เราได้รับจัดสรรมาจาก ต้นสังกัดหรือจากสปทเนี่ยครับ ก็ไม่เพียงพอนะครับในการที่จะชำระค่าไฟนะครับเรามีความคิดว่าอยากจะได้พลังงานทดแทนนะครับ แต่เราไม่มีงบประมาณที่จะไป ไปสนับสนุนตรงนี้เลยครับผมเราได้รับการประสานมานะครับจาก หน่วยงานต้นสังกัดคือสปทของเราว่า มีโครงการที่ จะมาสนับสนุนติดตั้ง โซลาร์เซลล์ให้เราก็ทราบว่าเราสามารถไปขอได้ที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนะครับของจังหวัดนครปฐมเราก็รีบประสานไปเลยนะครับก็ได้ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่อย่างดีมากนะครับเจ้าหน้าที่ก็ ให้ข้อมูลเรานะครับว่าขั้นตอนการขอมีอะไรบ้างแล้วก็เข้ามาช่วยเรากรอกแบบฟอร์มนะครับจนเราส่งกลับไปที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ทางกองทุนหมู่บ้านก็ประสานส่งต่อให้เราจนได้ทราบสุดท้ายว่าเราได้รับการอนุมัติครับผม
อีกไม่นาน บุคลากรของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา หนึ่ง จังหวัดนครปฐม จะไม่ต้องกังวลกับบิลค่าไฟฟ้า และยังสามารถนำไฟฟ้าที่ได้จากระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ไปต่อยอดพัฒนาการเรียนการสอนให้กับน้องๆนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้นต่อไป